เช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟ เพียงแป๊บเพลียใจเมื่อออกพรรษา ขอเพียงสัญญา ริมฝั่งแม่โขง ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยู่น้ำกันจนสอดแจ้งเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ย่างออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุ่ม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบลงลง แม่นอายสิกลุ่ม ที่ปลายฟ้า สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพาน้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตาให้อยู่บนดิน น้ำตากะลงฝนกะริน หรือบ่ได้ยิน ก็เลยสองเอา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึนเมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้ากล้าเว้าว่าบ่โส แยกระหว่างทางกับอายสา ให้คนข้างหน้า นั้นเป็นคนคู่ ไปโลดเดอลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างกู กับคนที่เสียงหา เสียงเสียงเสียง
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพายาง
บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลาย
ยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพา น้องยาง
คนโสดส่งเสียงเนี่ย
ผมเสื้อไผ่บอสโจกัน
แดนเซอร์ส่งเสียงมา มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพา
บ่จมอีหยัง ระหว่างทางอายมีความสุขหลายๆ
ยังดีที่ได้เริ่มต้น ได้เคยเป็น คน อยู่เคียงข้างใจ
ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายที่พา น้องยา มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อนา สมหวังที่ปลาย ฟ้า
คนบ่มีผัวส่งเสียงเนี่ยคนบ่มีผัว
ขอบคุณครับ
ร้อยเอ็ดไม่มีคู่ชูมือแล้วส่งเสียงมา โอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยสวัสดีพี่น้องร้อยเอ็ดคนสิรวยไปนาคนสิมีผัวตืมอยู่ใสอยู่ใส พูดแล้ว
ป้าป๋ามาหาป้าป๋าหน่อยว่าสั้น
โอ้โอ้โอ้สิจับมือสิหอมแก้มก็ว่าเป็นหยังครับ
ขอบคุณครับ
ว่าถ้าจะสวนลินกันกับพ่อ
<laughs> ป้าดีใจแห้งมาเยือนบ้านเจ้าของคือเป็นนังสีเนาะมื้อนี้เนาะ ตื่นเต้นดีใจหลายครับพี่น้องครับ
โอ้ดีใจครับพี่น้องครับ โอ้น้องลำเพลินตะเนี่ยเอ้ยเห็นเลย ลูกสาวลูกสาว ปาดพระเอกวงสองกับมาผมเบื่อวัดศิวดลนะครับ
ครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์มือขึ้นเหรียญยุสารคามขึ้นก่อนมืออื่นเหรียญยุไสก่อน
เมื่อเอิญอยู่ ขอนแก่นครับอยู่ภูเวียง
อำเภอภูเวียง
แมนครับ
สาวน้อยหนึ่งวงนี่ไปเรียนยุ่งหนองบัวลำพูมือห่างกันสามสิบกว่ากิโล
ครับผม
วงหนึ่งวงสอง
ครับ
มือหัวหน้าสิเรียนทั้งสองวงเลยมือ
ไปเด้อไปน้ำกัน
ดีใจครับมือนี้เป็นมือโชว์ใหม่นะครับเอื้อนว่าเปิดวงใหม่กันแล้วกันนะครับการแสดงอาจจะยังบ่พร้อมไปได้กับขออภัยมวนบ่พี่น้องมวนบ่ สุดยอดเลยฝากไว้น้ำนะครับสาวนาเป็นแพงครับ
สาวหน่อยละเพิ่นโชว์ครับฝากไว้น้ำแน่เมื่อนี้มาอวยพรอ้ายเมื่อนั้นอ้ายไปอวยพรนะครับ บ่ว่าสิเป็นสาวหน่อยเพชรบันแพงเนาะพี่น้องหรือว่าสาวหน่อยละเพิ่นโชว์จังใดก็อยู่ในภายใต้การปกครองของบอสโจเมื่อนี้มาร่วมแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการ
ว้าว
นะครับปีนี้ให้สามร้อยงานขึ้นเป็นเดอะบอร์เดอร์
เนาะ
<laughs> ก็ต้องได้พักได้ผ่อนกันแล้ว
ฝากเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานรอยเอ็ดสาวหน่อยหนึ่งสาวหน่อยซ่องฮะ
ครับ
รออยู่บ่ เออรออีหลีบ่ อยากได้แนวบ่ล่ะ <laughs> เอาฝากไปนำเนาะวันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่นะครับเมกาเซฟด้วย นะครับขอบคุณที่ขาดบ่ได้เลยผู้ใดมานั่งอยู่ในในในนี่สังกะสีเตรียมสังกะสีอะไรสวดสวดให้เจ้าของลำลำเลยรวยเด้อพี่น้องเด้อ เอามือนี้ทีมงานสาวหน่อยลำเพื่อนโชว์มาอวยพร
แมนครับ
นำโดยพระเอกผู้ใดมาแน่ล่ะ
ครับ โอ้ยประวัติเป็นนางเอกกับมาเลยครับ
ใส่ล่ะใส่ล่ะนางเอกอยู่ใส่ล่ะ
น้องน้ำหวานพนา
มาอยู่บ่
แมนเบิด
ฮะแม่นเบิร์ดบอกปาด
พระเอกวรชัยเอ้ยป๋อมแปมมาเบิดเลยครับเมื่อนี้
ผู้ใดล่ะ ว้าว เอาจังสิมอบความสุขให้สาวน้อย